รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไป ชีวิตต้องไปพบแต่ใจออกไป Say
สนับสนุนรายการโดยบางกอกแอร์เวย์ส เซนทารา ราสฟูชิรีสอร์ทแอนด์สปามัลดีฟ โอ้ยชอบจังเลยตื่นเต้นเพลินสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ sayhi ค่ะรายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวก่อนนอนซึ่งวันนี้นะคะที่ติ๊กพาคุณผู้ชมมาเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นที่ในฝันชวนฝันค่ะทำให้ทุกคนนะคะอยากมาท่องเที่ยวค่ะและติ๊กก็ได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งที่นี่คือสาธารณรัฐมัลดีฟนั่นเองค่ะและที่ติ๊กอยู่ตรงนี้นะคะเป็นฝั่งของเกาะคาฟูค่ะเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงที่ชื่อว่ามาเล่ค่ะแต่ว่าที่ติ๊กมานี่นะคะไม่ใช่มาท่องเที่ยวคนเดียวค่ะเพราะว่าสองสาวนะคะจากทริปที่แล้วตอนก่อนหน้านี้เคยพามาเที่ยวค่ะเขาบอกว่าพี่ติ๊กขาพี่ติ๊กรับปากหนูนะคะว่าจะพากลับมาท่องเที่ยวติ๊กก็เลยต้องแบบว่าพาน้องกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะและแล้วก็ต้องขอเชิญแขกรับเชิญของเราทั้งสองสาวนะคะน้องพริมแล้วก็น้องแพรนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะสวัสดีคุณผู้ชมยัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชี่มค่ะ
น ทำไมคะถึง request พี่ติ๊กขอกลับมาเที่ยวมาลดีฟอีกยังไม่จุใจเหรอ
โอ้โห เสน่ห์ของมาลดีฟนี่มีมากกว่าที่เห็นนะคะ แพรชอบอะไร
อืม อ่ะชอบอะไร
แพรชอบแพรชอบแบบธรรมชาติแพรชอบแบบว่าน้ำอากาศทรายแล้วก็แบบบรรยากาศอะไร
พี่ติ๊กว่าไม่จริงอ่ะเราอ่ะชอบนอนนอนอยู่กลางทะเลไม่ทำอะไรเลย
ไม่ก็นอนแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยไงคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวภาพพอน้องเสียหมดน้องชอบบรรยากาศอ่ะ
อ่าทำงานมา
พรีมนะคะทำงานนิดนึงเออ
ทำงานมาหนักๆแล้วชอบมาชาร์จแบตในที่ที่มันแบบว่าสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติ
อืม
แล้วก็เออคนรอบข้างค่ะ
ค่ะ ไอ้ใครเหรออ่า
<laughs> เพื่อนค่ะ
หนุ่ม อ๋อ
เพื่อนค่ะมาอยู่กับเพื่อนสนิทค่ะ
และที่ที่ติ๊กพาผู้ชมนะคะและก็สองสาวไปพักผ่อนในวันนี้นะคะชื่อว่าเซนทาราลาฟูชิรีสอร์ทแอนด์สปามัลดีฟนั่นเองค่ะเย้
เย้
แต่ก่อนที่เราไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเรามาทำความรู้จักกับเมืองหลวงมาเลสักเล็กน้อยค่ะที่นี่นะคะเป็นเมืองหลวงที่ถือได้ว่าเล็กที่สุดในโลกค่ะ
อืม
มีพื้นที่นะคะเพียง สองจุดห้า ตารางกิโลเมตรนั่นเองค่ะ
โหเล็กมาก
บางคนก็คือมาพักผ่อนบางคนลงไฟบินแล้วแบบช่วงมืดค่ำไปเกาะไม่ได้เรือไม่ออกนะคะก็จะมาพักผ่อนที่นี่ก็จะมาดูไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของชาวเมืองเล็กๆนั่นเองค่ะ
อื ม
ไปกันค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่ะไปสำรวจกันเล็กน้อยค่ะ
ไปดูเมืองกันเล
Bye let's go
ย
นี่มันยังผสมหลายอย่างเลยอ่ะ
เออเออเออ
ก็อันนี้เขาบอกว่า chicken tikka อันนี้เขารวมทุกอย่างไง
เออเออตีกันเลยตีกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะตีกันตีกันซ่อมคนละอันอ่ะ
ขอท่าประกอบด้วยได้ปะคะขออีกทีค่ะ
รางวัล ไอพี่
ลาเบรซ่า
โอเค
ไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ขอท่าอีกที
เอามา
เดินไปสั่นไป
มันเป็นไง
อุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะมันดูนุ่มมากเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่อยากให้งกขนาดนี้เลย โห
อยากจะให้พี่ติ๊กใจเย็นบ้างอะไรบ้าง อยากจิม
ให้หัวตัวเองก่อนเถอะ
ไปแพ้แพ้ ที่นี่นะคะตึกค่อนข้างแออัดเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่ะน้อยมากเพียงแค่ สองจุดห้า ตารางกิโลเมตรเนี่ยค่ะแต่ว่าประชากรนะคะมีประมาณแสนคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเป็นพื้นที่แออัดสังเกตการจอดมอเตอร์ไซค์สิ
แน่นเนือง
พื้นที่แทบจะไม่มีทางจอดเลยอะ
แน่นเนืองมาก
ตอนเอาออกเอาออก
skill การจอดต้องแบบว่าแข็งแกร่งมากจริงๆ
เก่งมาก และที่นี่นะคะเป็นชาวมุสลิมนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะห้ามนำสุราของมึนเมาติดเนื้อติดตัวมาและที่สำคัญห้ามพกพาอาหารที่เป็นพวกหมูหรืออย่างเงี้ยมาเข้ามานะคะเพราะว่าไม่ดีเพราะว่าเขาเป็นชาวมุสลิมนะคะยังไงมาท่องเที่ยวนะคะที่ไหนก็ต้องศึกษาดีๆนะคะว่าเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะเพื่อทำให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเราเดินต่อไปเรื่อยๆข้างหน้ามันจะมีตลาดปลาต่างๆดูไลฟ์สไตล์ของคนเมืองกันต่อค่ะ
ไปค่ะ
ดูกันเลย
นี่ก็เป็นที่ท่าจอดเรือพวก rescue ต่างๆนะคะเรือกาดที่เวลาแบบว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยเรือเหล่านี้ก็จะไปช่วยตรงนั้นก็จะเป็นพวกท่าเรือพาณิชย์ที่มาจอดท่าเทียบเรือตรงนู้นลิบๆนะคะจะเป็นในส่วนของตลาดต่างๆแต่ว่าตอนนี้เรามาช่วงบ่ายตลาดน่าจะวายแล้วแต่ว่าเราจะเดินรอบๆเมืองแต่เดิมเนี่ยค่ะเกาะนี้นะคะเป็นเกาะสำหรับกษัตริย์ผู้ปกครองชื่อว่าอิบราฮิมนาเซอร์ซึ่งก็จะเป็นชื่อเดียวกับสนามบินที่เราลงนั่นเองค่ะชื่อว่าสนามบินนะคะอิบราฮิมนาเซอร์
อืม อ๋อ อิบราฮิม
International เดินต่อไป
อย่างนี้นี่เอง
เดินมานะคะเราก็จะเห็นอาคารหลังใหม่หลังนี้นะคะเป็นออฟฟิศของประธานาธิบดีนั่นเองค่ะนี่ที่ทำการปัจจุบันนี้
อืม ตึกโดดเด่น
โดดเด่นมากอ่ะเราเดินไปเรื่อยๆของเราต่อไป
ไป
ไปดู ไลฟ์สไตล์ของเขา นี่ก็เป็นท่าเรือโดยสารนะคะค่าขึ้นเรือโดยสารค่ะที่นี่นะคะก็สกุลเงินจริงๆเขาใช้คำว่ารูเฟียนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องแลกก็ได้เราก็เขาเพราะว่าเขารับเป็นดอลลาร์ด้วย
อืม
ค่าขึ้นเรือโดยสารอย่างเงี้ยจากสนามบินมาที่มาเลเนี่ยนะคะก็คือคนละหนึ่ง
หนึ่งดอลลาร์
ดอลลาร์อ่า
ดีเลยสะดวกเลยนะ
อืม
สะดวกค่ะ
ง่ายง่าย
แท็กซี่นะคะก็จ่ายเป็นเงินดอลลาร์ได้เหมือนกัน
อ๋อแต่แต่เขาจะทอนมาเป็นเงินรูเปีย
ใช่เขาจะทอนเป็นเงินรูเฟียให้กับเราค่ะ หลังจากที่เรานะคะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆนะคะเดินลัดเลาะนะคะดูเมืองของเขาเล็กๆนะคะพอหอปากหอมคอก็เลยแวะมานั่งทานอาหารพื้นบ้านของเขากันบ้างดีกว่าค่ะร้านซีเฮาส์นะคะอยู่ตรงริมทะเลเลยก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่มีบรรยากาศน่านั่งและก็มีอาหารพื้นเมืองของเขานี่ค่ะพี่ติ๊กเลยสั่งอาหารมาให้น้องๆได้ชิมกันด้วย
นี่เรียกว่าอะไรคะ
นาซิโกแรงอ่า
หน้าตาน่ากินมาก
เป็นเหมือนข้าวผัดแต่เป็นข้าวผัดของเขานั่นเองก็จะมีเครื่องเครื่องเทศเผ็ดๆผสมกันไปคลุกเคล้ามีไข่ดาวมีไก่สเต๊ะทาแล้วก็มีแป้งของหนูสั่งอะไรนะไก่
Chicken อะไรนะทิกก้ามาซาล่าอ่า
ทิก้ามาซาล่าคือกินกับแป้งโรตีแบบบาง
ที่แป้งโรตีกับไก่ค่ะที่ผัดซ่อสของเขา
ใช ถ้าเป็นบ้านเราคือเอาเนี่ยแป้งโรตีก็คือแทนนาน
ใช่ค่ะแป้งนานใช่ค่ะ
มาจิ้มกับซอสนี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
อันนี้คือเนื้ออะไรคะ
เป็นเนื้อไก่ค่ะ
ไก่ค่ะ
เผ็ดเผ็ดไหมอ่ะ
chicken tikka ค่ะ chicken ค่ะ chicken
อ่า chicken
ก็อันนี้มันยังผสมหลายอย่างเลยอ่ะ
เออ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 
ก็อันนี้เขาบอกว่า chicken tikka อันนี้เขารวมทุกอย่างไง
เออเออตีกันเลยตีกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะตีกันตีกันซ่อมคนละอันอ่ะ นี่แล้วเราทานข้าวเสร็จนะคะนี่จะเห็นกล่องนี้ก็คือกล่องหมากปรินผิดไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
หมากพลูนี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาเขากินข้าวเสร็จเนี่ยค่ะเขาจะเคี้ยวหมากตบท้ายนะคะหมากก็เหมือนเป็นการล้างปากให้สะอาดนั่นเองค่ะเหมือนกับเราเคี้ยวหมากฝรั่งแต่นี่เป็นหมากพลู ตามแบบเขาเลยเรามาชิมอาหารที่อยู่หน้าเราก่อนดีกว่า
เอาเลย เย้
เราสามารถสั่งได้นะคะว่าจะเอาไก่เอากุ้งนะคะหรือเอาเนื้อแต่ที่นี้หมูไม่มีนะคะอย่าสั่งหมูนะคะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะเนี่ย
แค่ไก่หมดเลยทุกอัน
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ผสมกัน
แพ้แลกกัน
ไปได้ปะ
แลกกัน
มากอีก
คืองง
ไปได้ไหมใช้ได้ไหม
อร่อยนะ
อืม
มันเผ็ดเผ็ดด้วยอ่ะ
คล้ายๆกับข้าวข้าวผัดบ้านเรานะคะแต่เพียงว่าใส่พริกสไตล์นะคะของเขาลงไปมี
อืม
มีรสชาติจัดจ้านขึ้นนั่นเองค่ะถ้าเราอยากทานเผ็ดมากก็บอกเขาว่าขอเผ็ดหน่อยนึงนะคะ งาม
อร่อยไหม
ระวังไฟปลอมดึงออกมาหลุดนะ <laughs> อร่อยไหมคะ
ยังไม่แก่ค่ะ อร่อย เนื้อเนื้อจะเหนียวนิดนึงแต่ว่า
เหมือนไก่สเต็กบ้านเรามั้ย
ตรงนี้น่าจะน้ำน้ำจิ้มอะไรเขาโอเคกว่า
พี่ติ๊กจะถามทำไมจานพี่ติ๊กก็มีเนอะเออชิมของตัวเองบ้างก็ได้
เนาะ มากินแล้วกินด้วยกัน มันก้อนกว่า
เออซอสมันไม่เหมือนกัน
คือการหมักไก่ใกล้เคียงกันแหละไก่ทำไก่สเต็กนะคะแต่ว่าบ้านเราจะเป็นหมูสเต็กแต่ว่าซอสของเขาคล้ายๆกับบ้านเราจะเป็นซอสถั่วแต่นี่เขาเป็นเหมือนกับคล้ายๆเกรวี่หน่อยๆ งั้นเดี๋ยวเรานะคะสองสาวนะคะจะรีบทานอาหารค่ะแล้วเราจะต้องนั่งเรือนะคะเพื่อพาคุณผู้ชมค่ะไปที่นะคะโรงแรมรีสอร์ทของเราค่ะชื่อว่าเซนทาราลาฟูชิรีสอร์ทแอนด์สปามัลดีฟนั่นเองค่ะ รีบทานกันเลย
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป
สนับสนุนโดยเซนทาราราฟูชิรีสอร์ทแอนด์สปามัลดีฟ หลังจากที่พวกเรานะคะอิ่มหนำสำราญกันแล้วค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะนั่งเรือโดยสารนะคะจากฝั่งมาเล
ครับ
เรือแบบนี้
ครับ
ข้ามไปยังนะคะตรงที่เป็นเกาะตรงสนามบินนะคะเพื่อจะไปขึ้นเรือจากทางโรงแรมค่ะเราจะต้องไปตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเรือจากเซนทาราจะมารับเราไปค่ะ
เย้
แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนค่าโดยสารขึ้นเรือ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะคะหรือประมาณคนละสามสิบบาทค่ะ
ค่ะไป
ตอนนี้เราก็พาลงเรือนะคะโดยสารค่ะเป็นเรือข้ามฟากนะคะไปยังอิบราฮิมนาเซอร์ International Airport นั่นเองค่ะเพื่อเป็นลงเรือของโรงแรมนะคะเซนทาราที่จะมารับเรานั่นเองค่ะ ลงเรือโดยสารปุ๊บเราก็จะมาขึ้นเรือของเซนทารานะคะซึ่งจอดอยู่ติดกันเลยค่ะตรงนี้ค่ะ นี่แต่ว่าเราต้องแจ้งแพ็กเกจต่างๆไว้ก่อนนะคะคือจะต้องไปที่เคาน์เตอร์อุ้ยเคาน์เตอร์แล้วก็แจ้งว่าเออเราจะไปเพราะว่าจริงๆทุกแพ็กเกจเนี่ยต้องซื้อมาจากกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารอะไรต่างๆรวมทั้งเรือโดยสารที่จะพาไปด้วยค่ะ อ่าไปเราไปกัน
อันนี้เราขึ้นได้แล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นได้เลย
เฮ้ไป
เย้
โอ้นี่
นี่ขึ้นเรือที่นี่นะคะ ก็จะมีบริการน้ำดื่มต่างๆ มีทั้งน้ำอัดลม น้ำเปล่าต่างๆ มีไว้บริการด้วย
ค่ะ
มีเสื้อชูชีพด้วย
อ่าแต่ว่าอันนี้เป็นกฎนะคะ
ค่ะ
ขึ้นเรือของที่เนี่ยทุกที่บนทุกเกาะเนี่ยจะต้องใส่ชูชีพแม้กระทั่งคนเรือถ้าสังเกตเนี่ยคนเรือเองเขาก็ใส่ตลอดเวลา นอกจากจะมีบริการเครื่องดื่มแล้วผ้าเย็นเช็ดไม้เช็ดมือต่างๆ ให้สะอาดสะอ้านสดชื่นนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม thank you อ่า
ดีจังเลยอ่ะ ผ้าหอม
หอมมาก
หอมเหมือนตะไคร้เนอะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะ
เรารู้สึกถึงกลิ่นสปาที่โรงแรมทันที
ใช่
ทำให้เราสดชื่น
อืมอยากรีแลกซ์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ตอนนี้พอเราขึ้นเรือเราก็ต้องใส่
อ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่ในเรือ นี้นะคะ สิบห้า นาทีกันแล้วก็ถึงเราไปพร้อมกันเลยค่ะ น่ารักจังเลยออกมาปุ๊บนะคะ ก็มีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ
โอ้ยขอบคุ้ณค่ะ
ยน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย
โอ้ยระวังต้อนรับค่ะ
น่ารักจังเลยค่ะ มาถึงท่าเรือนะคะ ก็จะมีนะคะ พี่ๆนะคะจากเราเอ่อที่เซนทารานะคะ
เซนทารา
ทั้งหมดนะคะ คนไทยทีมงานคนไทยทั้งหมดเลยนะคะ มารอต้อนรับกับเรานะคะ พร้อมกับช่อดอกไม้น่ารักมากเลยค่ะ นี่เข้ามาปุ๊บก็อบอุ่นเลย
ใช่
ได้
เล่นดนตรีด้วย
ค่ะ
ใช่มีดนตรีต้อนรับด้วยค่ะ
มีนี่ด้วยค่ะหอ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องพักต่างๆกันดีกว่าน่าตื่นเต้นจังเลยมาถึงที่นี่นะคะ เราไปสำรวจดีกว่าว่าที่เซนทารานั้น
ค่ะ
สวยงามน่าพักผ่อนแค่ไหนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ น่ารักทุกท่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่ๆนะคะที่คอยต้อนรับนะคะ อยู่ที่เซนทารานะคะ แห่งนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสมาท่องเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมมาหาพี่ๆกันทุกคนเลยค่ะ มาถึงเกาะทั้งทีนะคะแหมจะพาน้องๆทำกิจกรรมเลยก็กระไรอยู่นะคะ ต้อนรับด้วยอาหารค่ำกันเลยดีกว่าค่ะ ชอบทานอาหารอิตาเลียนกันหรือเปล่า
ชอบมาก
ชอบมากค่ะ
โอ้โหไงรู้ใจรู้ใจเป็นคนที่รู้ใจมากๆ เปล่าหรอกที่นี่เขามีหลากหลายห้องอาหารให้เลือก
อ๋อ โถ
ดีใจแล้ว
ก็นึกว่าใส่ใจ
ใส่ใจไงเพราะว่าเขามีห้องอาหารนะคะ เราอยู่ที่เนี่ยนะคะ ทุกวันเราก็จะแบบสามารถเวียนร้านอาหารต่างๆ ได้หมดค่ะในมีทั้งโอเชียน
อืม
อ่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
ค่ะ
มีร้านอาหารอิตาเลียนชื่อว่าอะไรนะคะ
ลาเบรซา
อ่าที่เปิดไว้บริการทั้งมื้อกลางวัน
ขอท่าประกอบด้วยได้ปะคะขออีกทีค่ะ
ไอพี่
ลาเบรซา
โอเค
ไม่ได้เกี่ยวอะไร
ไม่ได้เกี่ยวเลย ซึ่งเปิดบริการนะคะในช่วงของกลางมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะคะมี
ใช่ค่ะ
ห้องอาหารไทยด้วยนะคะอ่ะวันนี้เรามาเริ่มที่ร้านอาหารอิตาเลียนก่อน อ่ะเป็นยังไงบ้างอยากลองเลยมะ
อยากลองแล้วได้ยินว่าเขาเตรียมอาหารไว้ให้
โอ้โหย วันนี้ทั้งหมดจริงๆแล้วคอร์สเต็มๆเนี่ยนะคะถ้าไม่เกรงใจคุณผู้ชมเนี่ยคอร์สเจ็ดจาน
โอ
โอ้ยเอาแค่เรียกน้ำย่อยแค่สองสามจานก็พอกันก็พอกันละกันเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรอนานงั้นเราไปลุยกันเลยค่ะลาเบซ่า
้ ไปเลยค่ะ ขอท่าอีกที
เอามา
เดินไปสั่นไป
ปิ้งนั่งปุ๊บนะคะเราก็มีอาหารมาเสิร์ฟปั๊บเลยเพราะว่าร้านอาหารอิตาเลียนนะคะเราจะต้องจองล่วงหน้าไว้หนึ่งวันเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่ามีเมนูเลือกไว้แล้วอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ของแต่ละคนนะคะมีเมนูอะไรแนะนำคุณผู้ชมบ้างคะ
อ่าของแพรก่อนละกันก็จะเป็นแซลมอนกับ rocket salad แล้วก็ white cream sauce ค่ะว้าวน่ากินม
ว้าวดูหน้าตาหน้า
ใช
าก
่
ดูหนังมันน่า
หน้าตาดี
กลิ่นหอมมาก
กรอบๆนะ
ใช่ดูหนังกรอบ
เอ้ยเดี๋ยวขอแย่งนะ
หอมด้วยได้เลยค่ะ
ของพริมก็ไม่แพ้ของแพรค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแนะนำไปอ่ะให้อ่ะให้
ยังไงคะยังไง
Grilled chicken กับริซอตโต้ค่ะพร้อมกับซอสมัสตาร์ดค่ะ
ว้าวแต่ละจานน่าทานมากเลยของพี่ติ๊กล่ะ
อ่า เอาพี่ติ๊กอะคะ
เป็นแบบอาหาร clean ค่ะ
โอ้ยดูด
อาหาร clean clean
ี
เป็นผู้หญิง healthy
healthy
healthy เป็น rocket salad นะคะมี balsamic sauce นะคะเขาใส่หลอดเก๋ๆเห็น
ว้ายเก๋
เก๋ค่ะ
ป่ะ งั้นเรามาชิมกันเลยค่ะ พร้อม
กายพร้อมใจพร้อม
โอ้อย่างนี้เลยดีไหม
อันนั้นก็ดูหิวค่ะ
อร่อยอยู่
อันนั้นดูหิวเกินไป
เอาอันนี้ดีกว่า
นี่อุ้ยหน้าตาน่า
อันต้อง main main
ทานพี่ติ๊กก็บีบซอสนี่เลยค่ะ
ดูมีลูกเล่นน่ะอ๋อ
มีกิมมีกิมมิเออเก๋ๆตึงตึงตึง
เก๋ไก่มาก
ให้มันดูมีดีไซน์ แต่ที่นี่เครื่องดื่มต่างๆนะถ้าสมมุติว่าเราทานแล้วแบบอยากจะเพิ่มรสชาติหวานด้วยสลับแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเป็นหลอดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยอร่อย
อืม เก๋ดีนะคะ
งาหมดแล้ว
อืม ปลาดี
อร่อยไหม
เฮ้ย
งามปลาดีงามจริง
เฮ้ยของเราดีมาก
อ๋อเหรอ
ๆนายนายนายต้องมาชิม
แอบชิมแอบชิมในขอชิมหน่อยนะขายซะขนาดนี้
มันกรอบมากอ่ะเดี๋ยวค่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เห็นอย่างนี้กรอบนะจ๊ะ
หั่นหั่นหั่น
เฮ้ย มันดีมันดีจริง
คือหนังปลาบอกว่าเหมือนเขาโรยเกล็ดเกลือมาเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เค็มๆ
มันมีเค็มๆหน่อย
อืม
หอมมาก
อร่อยอร่อย
แลกกันไหม
ค่อยๆชิมของแต่ละ
พี่ติ๊กยังไม่ชิมของ
อ๋ออ๋อ
คนก่
ตัวเองเลย
ยังไม่ชิม ยังไม่ได้ชิมของตัวเองเลยอ่ะ
ได้
ขออีกคำหนึ่งนะ
อืมต้องทะลองทานกับ
ปาด
rocket salad ดู
นี่ปาดกับซอสดูเป็นไง
สลัดก็อร่อย
เป็นไงสลัดอ่ะ
สลัดดีงามด้วยใช่ไหม
เฮ้ยเชฟอยู่ไหนเรียกกลับบ้าน
เชฟอินโดอินโดอินโด
อ๋อ
ไม่ได้นะนาย
White cream sauce ใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้ยเลอค่ะ
เลอค่ะโอ้ยเดี๋ยวดูสลัดของตัวเองดีกว่า
อืมเลอค่าพญาไทมาก
อืม
ใช่
ย่านอื่นไม่ได้เหรอ สงสัยนะเนี่ยพญาไทเนี่ย
เกิดฮะ
อ๋อ
เกิดแถวนั้นนะ
อ๋อ เรามาชิมชีสนะคะ
เป็นไงคะเป็นไง
มอสซาเรลล่าชีสกับ
กินกับผักอืม
ผักนี่เดี๋ยวขอชิมกันนะว่าเป็นยังไง อืม
อยากลองเมติกบ้าง
อืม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 
อยากลองชีสด้วยอะ น้ำสลัดมันเป็นไงคะ
ชีสเขาใช้ได้เลยนะเป็น balsamic มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
อืมพี่เป็นคนชอบกินซอส balsamic อยู่แล้วด้วยอ่ะ
ๆใช่อร่อยนะอันนี้มีเป็นวอลนัทถั่ววอลนัทด้วย
ปลื้ม
โอ้ยชีสดีมาก
เรามากินได้ทุกคืนเลยได้ไหม
อืม
อร่อยอ่ะ
จะจองร้านนี้ทุกคืน
อืม
เราต้องไปลองหมุนเปลี่ยนเพราะว่าทุกร้านเนี่ยเขาเลือกเชฟนะคะ มาจากแต่ละที่นะคะ มีฝีมือหมดเลย
มาลองไก่ของข้าบ้าง
ตาของนายแล้วพรีมอย
เดี๋ยวเราจะหั่นให้
อืม อาหารเสร็จยังคะ
แย่งเราแย่งรีซอตโต้นายก่อน
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องพิมพ์จะ
เออดูเม็ดซิเม็ดเม็ดกรอบๆนะ
มันจะแบบมีชีสนิดๆค่ะอันนี้
นี่
หอมมากเลยอ่ะ
แพรยอน
ขอบใจ
ไก่ของนาย ต้องลองทานกับข้าวด้วยค่ะริซอตโต้
อืมอืม
รีซอตโต้อร่อยมาก
มันจะนุ่มๆแล้วก็มีแบบ
เม็ดข้าว เม็ดข้าวเหมือนกับกรอบกรอบเหนียวเหนียวแล้วก็ผัดกับเหมือนเขาใส่กับเป็นไวท์ไวน์เล็ก
เหมือนมีชีสด้วยอ่ะ
ๆ dry beetroot ค่ะ คนนี้ค่ะพริมค่ะ พี่คะ นี่เป็นหมูแดดเดียวปะคะ
เอาข้าวเหนียวไหมนาย
อาหารอิตาเลียน you know
ไม่ต้องมีริซอตโต้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรีบทานนะคะ เพราะว่าขนมของเขา
เด็ดวันนี้เหรอคะ
ก็น่าจะน่าทานไม่แพ้กันอ่ะเดี๋ยวรีบทานกันเลยค่ะ
เด็ดเหมือนกันนะ
อร่อยมาก
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
Cheers สำหรับนะคะทานอาหารคาวไปแล้วเรามาต่ออาหารหวานกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะน้องๆอืม
เอาของแพรก่อนละกัน เป็นราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตทาร์ตค่ะ
หน้าตาน่าทานมากแปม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 ของพี่ติ๊กนะคะ
น่ากินมาก
เป็น fruit tart ก็คือเป็นข้างในเนี่ยนะคะทำมาจากสับปะรด
เสาวรส
อ่าแล้วก็โรยด้วยถั่ววอลนัทนะคะ top ข้างบนคือเป็นผลไม้ตามฤดูกาลพร้อมกับคุกกี้ค่ะทำเป็นเกลียว
น่ารัก
ส่วนของพิมพ์นะคะทีรามิสุค่ะ
โอ้โห น่าทานมาก
ใช่เนื้อเค้กดูฟูมากเลยต้องลองดู
แต่ละชั้นมันต้องมีอะไรมีเหมือนมี layer อะไรบางอย่าง
ใช่ใช่น่าสนใจ
มีแรงดึงดูด อ่ะชิมกันเลยดีกว่าค่ะ และจะได้บอกรสชาติคุณผู้ชมว่าอร่อยหรือเปล่า
ได้โอเคค่ะ
เป็นไง อะไรจะจ้องขนาดนั้นใช่ไหม
อยากรู้ <laughs> อยากรู้
กลัวสองคนนี้จัง อยากกินก็ตักสิคะ
อร่อยหรือเปล่า
เออ ทำท่าแบบคุณผู้ชมก็คงอยากจะแบบ อืม เป็นไงล่ะ
อร่อยค่ะ เพราะว่าเนื้อเค้กนุ่มมาก
อืม
แล้วก็ไม่ขม เมื่อแบบเคยกินทีรามิสุที่อื่นจะแบบขมขมกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ปกติเคย
แต่วันนี้ไม่เลย
นั่นเขาโรยเยอะไปอืมอืมอืม แบบว่าละลายปากเลย
ใช่ละลายในปากนุ่มมาก
เดี๋ยวของพี่ติ๊กดีกว่าเป็น ทาร์ตเสาวรส
อืม
เป็นยังไง
อุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ มันดูนุ่มมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่อยากให้งกขนาดนี้เลย โถ
อยากจะให้พี่ติ๊กใจเย็นบ้างอะไรบ้างอยากจิ้ม
ให้ชิมของตัวเองก่อนเถอะ
เฮ้ยแพ้แพ้ แพ้แพ้
ชิมของตัวเองก่อนเถอะ
ซ่อนบ้าง
โอ้ให้ชิมได้อร่อยค่ะ ตัวแป้งข้างนอกนะคะ เขาทำแบบไม่หนามากนะคะ หอมนะคะ แล้วก็ตัวไส้เนี่ยค่ะ จะมีรสชาติของเสาวรสนำเลย
เปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะ
แอบอมเปรี้ยว
อร่อยนะ
อร่อย
กลับมา
ๆนั่น นั่น พี่ติ๊กไม่เอาอะไรหรอกบลูเบอร์รี่เม็ดใหญ่มากเลยอะ
เอาบลูเบอร์รี่หนูไปทำไม
เป็นไงบ้าง
อร่อยลองชิมดูช็อกโกแลตแบบ
ดีงาม
เข้มข้นมาก
เป็น dark choc ใช่ป่ะคะ
ใช่แล้วมันตัดด้วยรสเปรี้ยวของเนี่ยราสเบอร์รี่เนี่ย
นี่ และตรงนี้เขามีแบบว่าเป็นพิทาชิโอด้วยนะโรย อย่าลืมปาดด้วยล่ะ
อืม
อ่ะลืมปาดกันไปอีก
อืมไงดีงาม
ดีงามซ้ำไว้ค่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่นในน้ำไป
เฮ้ยคุกกี้อะไรอ่ะเฮ้ยได้เลย
เฮ้ย
อยากแล้วอยากกินบ้าง
ขอด้วย มันดูนุ่มอ่ะ
เขาต้องบิดตอนมันร้อนแน่เลยอ่ะ
อืม หอมนะ
Good evening, ladies.
Good evening สวัสดีค่
Yes
By the way, we are the Trio Band, and we're here to serenade your music.
ะ
And would like to bring you a song coming from Lanka.
Yeah.
Hope you like this one.
Yeah.
Oh, thank you.
ว้าว มีดนตรีมาเล่นให้เราฟังด้วยอ่ะ
I'm just a little bit caught in the middle.
แม่เซนทรานี่นะคะเขาจัดให้พวกเราอย่างดีเยี่ยมค่ะ พร้อมกับคุณผู้ชมนะคะเวลามาพักก็จะได้รับแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ งั้นพรุ่งนี้เช้านะคะ เราไปดูกิจกรรมกันเนอะสำหรับวันนี้เราฟังเพลงกันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริเวณเขาเรียกว่า Sport Center นะคะตรงนี้ก็จะมีบาร์เล็กๆนะคะไว้ให้สั่งเครื่องดื่มจิบกับบรรยากาศท้องทะเลสวยมาก
ค่ะ
สวยมาก
แค่นั่งบรรยากาศตรงนี้ก็ชิลแล้ว แต่ว่ามาที่นี่เราต้องมาเล่นกิจกรรมกันค่ะ
อ่า
ใครอยากทำกิจกรรมอะไรบ้างดูนี่เต็มไปหมดเลยให้เลือก
ใช่เลือกไม่ถูกเลย
อยากทำอะไรเนี่ยมีทั้งมีทั้ง fun toy เคยเล่นไหม
อ่า
banana boat มีทั้ง standing board หรือว่าจะพายเรือถีบเป็นคู่รัก
standing board
แต่ว่าทำท่าจะกลับมาไม่ถูกเลย
อืม
<laughs> แล้วก็มีหลากหลายอย่างกีฬาที่นี่อ่ะลองเลือกมาสักอย่างเอาอะไร
อยากลองเล่นนะ standing board ก็ได้ค่ะ ไม่เคยเล่น
เอาอะไร
แค่เอาฟันทอยแล้วกันค่ะ
เฮ้ยตกลงกันไม่ได้พี่ติ๊กอยากเล่นอะไรพี่ติ๊กอยากเล่นไอเนี่ยถีบเหรอดูง่ายสุด
เรือที
<laughs> boat ก็หนักอยากเล่นอ่ะเดี๋ยวเอาน้อยออกอ่ะให้
เอางี้แล้วมาเอาในออกก่อนว่า
ต้องทีละอย่างใครได้ได้ได้เล่นก่อนเอาน้อย
โอนายออก
อ่ะ
เอ๊ะฟันทอย
อ่ะได้ fun toy ล่ะงั้นไปดู fun toy กันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ฟันทอยก็ได้ฟันทอยก็อยากเล่น โอเคค่ะ
ฉันชนะนานิใจ
อ่ะ ชนะให้ดื่มก่อนเลย
เออให้ดื่มให้ดื่ม
เพื่อนจุกแล้วกินมาอิ่มอยากให้เพื่อนกินมากเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะหิวน้ำ
เดี๋ยวนะ
น้ำส้มปะแก
ไม่ก็ทำให้สวยๆจริงๆถ้าเล่นเสร็จเหนื่อยๆเนี่ยก็สามารถมาสั่งที่บาร์แห่งนี้ได้
แน่นแล้วแน่นแล้ว
sport bar แห่งนี้เขาจะมีเครื่องดื่มนะคะ
อ่า
ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามีเน้นสีสันต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปเล่นกีฬากัน กำลังสนุกอยู่เลยค่ะ แต่หมดช่วงเวลาของติ๊กแล้วนะคะ น่าเสียดายจริงๆค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าพบกับ sayhi New Generation ค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป say